มหาบัญญัติคือข้อปฏิบัติใหญ่ที่พระเจ้าให้เราทำ มหาบัญชาคือ คำสั่งใหญ่ที่พระเจ้าให้เราทำ ในมัทธิวบทที่ 22 วรรคที่ 37 ถึง 39 พวกเขาคือฟาริสีนะ ตอนนั้นพวกฟาริสีธรรมาจารย์มาถามพระเยซูว่าบัญญัติข้อไหนใหญ่ที่สุด พระเยซูตรัสตอบเขาว่าจงรัก พระองค์ผู้เป็นพระเจ้าของเจ้าด้วยสุดใจสุดจิตของเจ้า และด้วยสุดความคิดของเจ้า นั่นแหละเป็นพระบัญญัติข้อใหญ่และข้อโตข้อที่สองก็เหมือนกันคือจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง มหาบัญญัติทำสองข้อให้ได้ แล้วเราจะประกาศข่าวประเสริฐและเลี้ยงดูด้วยความรัก เผยพระวจนะด้วยความรัก แล้วก็เราจะไม่ ฆ่าคน ไม่ลักทรัพย์ กลายเป็นว่าเราจะทำข้อที่เหลือได้ทั้งหมด ถ้าเราทำสองข้อนี้ได้ อยากฝากไว้นิดนึง คือผู้รับใช้หลายคนรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิด คิดถึงพระเจ้าก่อน ใจก็สุดกับพระเจ้าก่อน แล้วก็จะมีหลายคนที่สามีไม่ใช่ผู้เชื่อ ลูกก็เป็นตัวถ่วงพูดตรงๆเลยเพราะเลี้ยงลูกแกะมาเยอะเลยมีประสบการณ์ ลูกก็เป็นตัวถ่วงในการเข้าหาพระเจ้า จึงเลือกที่จะเฝ้าเดี่ยวหรือทำงานรับใช้จนละเลยภารกิจครอบครัว หมายความว่าเขาพลาดข้อที่สองไหม สุดท้ายหลายครอบครัวต้องล่มสลายจากการที่เขาพลาดข้อที่สอง สามีก็เป็นเพื่อนบ้าน ลูกก็ถือว่าเป็นเพื่อนบ้านก็คืออยู่ในข้อสอง พระเจ้าก็บอกเองว่าถ้าเรารักคนที่อยู่ตรงหน้าเราไม่ได้อะอย่าบอกว่าเรารักพระเจ้าที่เรามองไม่เห็นได้เลย พระเจ้าไม่เชื่อว่าเรารักพระองค์ ถ้าเราไม่รักครอบครัว ถ้าเรามองว่าลูกเป็นตัวถ่วง สามีเป็นผู้ไม่เชื่อ ฉันไม่เอา หน้าที่ของภรรยาคืออธิษฐานให้สามีรับเชื่อ แล้วคำพยานของน้องบีเมื่อวานสดๆร้อนๆ น้องบีเคยเป็นคนที่ชอบว่าสามีให้ฟัง เราก็ฟังความอยู่ข้างเดียว แต่เราก็ไม่เชื่อซะ100%แต่เราก็รู้สึกว่าต้องเรียกมาคุยทั้งคู่ แต่ก็รู้แหละว่าทำไมสามีเขาเป็นแบบนั้นแบบนี้ แต่พอเจอหน้าสามีเขาปุ๊บน่ารัก เป็นผู้ไม่เชื่อที่น่ารักไง เอาเราเป็นผู้เชื่อเราต้องน่ารักกว่าผู้ไม่เชื่อนะ อันนี้ผู้ไม่เชื่อน่ารัก แต่สิ่งที่บีทำคือ เป็นผู้หญิงห้าว อยู่เมืองจีนไง นิสัยก็ห้าวอยู่แล้ว ก็ห้าวเข้าไปอีก แต่พอมานั่งคุยกันมานั่งเรียนชีวิตคู่คร่าวๆ บีต้องยอม เพราะสามีคือผู้ไม่เชื่อเราต้องใช้ชีวิตของเราในการประกาศข่าวประเสริฐ แล้วบีจะต้องแบ่งเวลางานรับใช้ ทั้งตัดต่อคลิปลง TikTok ทั้งโทรอธิษฐานไลน์กลุ่ม เมื่อสามีเข้าบ้านขอร้องบีว่าจบวางโทรศัพท์และให้เวลากับสามี ไม่งั้นสามีจะเชื่อได้ไงวันๆเธออยู่กับพระเจ้าอ่ะ จะเอาเวลาที่ไหนประกาศข่าวประเสริฐกับสามี จริงๆแล้วก็พอเขามาที่นี่ปุ๊บเขาคืนความสัมพันธ์ แล้วระวังว่าอย่าแยกสามีภรรยากัน แยกได้เต็มที่ไม่เกิน 2-3 วันโอเคไหมแล้วไม่ควรอยู่ไกล อย่างของบีตอนนั้นคือเขาจะให้สามีเขากลับจีน แต่ตัวเขาจะไปลพบุรีต่อประมาณเดือนหนึ่งพี่เอบอกไม่ได้กลับไปด้วยกัน ปรากฏสามีเขาเห็นแบบคำสอนคริสเตียนอะว่าไม่แยกอะเขายิ่งประทับใจและเขารับเชื่อรับบัพติศมาวันนั้น แต่ทีนี้บีมีเรื่องนึงที่ไม่บอกสามี แต่คริสเตียนมันโกหกไม่ได้ เธอต้องบอกต่อหน้าฉันเลย แล้วเชื่อเลยว่าเขาไม่โกรธ สุดท้ายบีบอกเขาเสียความรู้สึก แต่เขาไม่โกรธ มันคือชีวิตเก่าที่เราต้องกลับใจไง คือตอนที่เขาเป็นวัยรุ่นน่ะ เขาเคยพลาดและท้อง แล้วก็มีลูก แล้วพอมามีสามีใหม่ ก็ไม่กล้าบอก แต่เราบอกว่าต้องบอกความจริง สุดท้ายเมื่อวานสามีถามว่าเธอลูกเธอเป็นยังไงบ้าง ลูกเธอก็คือลูกฉัน ทำวีซ่าให้ลูกเธอมาอยู่กับเรา เชื่อพระเจ้าสิ เชื่อในพระเจ้า สามียังไม่เชื่อก็อธิษฐาน สามียังไม่เชื่อก็แบ่งเวลาดีๆ รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง อย่าแต่อย่ารักสามีคนข้างบ้าน เอเมน